ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้จอมพามาชมสีสันความงามที่ดินวิวเขาใหญ่วังกระโจมค่ะ ที่ดินวิวเขาใหญ่วังกระโจมนครนายกนะคะ ที่ดินชุดนี้เป็นที่ดินแนวบ้านสวนต้องเรียกว่าเป็นที่ดินมองเห็นวิวเขาใหญ่ อากาศดีมากค่ะนะคะ ขนาดตารางวาเริ่มต้นอยู่ที่ 149 ตารางวาถึง 200 ตารางวา ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4,100 ถึง 5,500 บาทต่อตารางวา ที่ดินชุดนี้ต้องเรียกว่าเป็นที่ดินแนวบ้านสวนนะคะ วิวเขาใหญ่อากาศดีๆ สีสันสวยงามณตอนนี้มีเพื่อนบ้านค่ะนะคะ หลายหลังหลายแปลงทำเป็นบ้านสวนน่ารักน่าอยู่ค่ะ ทุกท่านค่ะ ที่ดินชุดนี้ลูกค้าทุกท่านยังสามารถสดได้ผ่อนได้นะคะ วังกระโจมนครนายกมรดกธรรมชาติ ที่ดินแนวบ้านสวนที่ดินวิวเขาใหญ่ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม 062-157-4449 062-157-4449 ณจอมบ้านสบายใจ พี่จอมที่ดินสดผ่อนขอบคุณมากค่ะ